สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาค่ะ เป็นลาวพัฒนาของวันจันทร์นะคะ คุณผู้ชม ลาวพัฒนาวันจันทร์เป็นวันจันทร์ที่ 23 ธันวาคม 2567 ค่ะ เป็นลาวพัฒนารวมเซียนค่ะ คุณผู้ชม รวมทั้งหมด 7 เซียนด้วยกันค่ะ 7 เซียนนี่นะคะ คุณผู้ชมก็มีเข้ามีหลุดค่ะที่ผ่านมาเนาะ ของวันที่ 20 ที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวจินตนาจะแจ้งคุณผู้ชมก่อนเด้อค่ะ วันที่ 20 ที่ผ่านมาเด่นเดินดี 3 ตัวมาตัวของจินตนากะผ่านอยู่เด้อค่ะ คุณผู้ชม ได้ 1 2 3 3 ตัวนี้ต้องมาตัวเนาะกะเขาอยู่ค่ะ มา 2 เนาะก็มีของลุงส่งก็ผ่าน แล้วก็ของปู่โคราชก็ผ่าน อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ก็ผ่านค่ะ ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์เขา50ค่ะ คุณผู้ชม ของเซียนอ้ายเข้า50ที่ชุดวิน ของเซียนเพงก็เข้า50ที่ชุดวิน ของนุ่มผู้พ่านกับเขาชุดวินค่ะ คุณผู้ชม ของพอเซียนเพงนี่ของเพิ่นเขา50จับคู่น้ำค่ะ คุณผู้ชมจับคู่ด้วยนะคะ ของแอดอินไม่ผ่านของปู่07เข้าแต่ตัววิ่งค่ะ แล้วก็ของยายนางก็ไม่ผ่านค่ะ คุณผู้ชม ของอาจารย์ต้อยก็เข้าแต่5เนาะค่ะเพิ่นจับคู่บะเข่าค่ะ แล้วก็ของเซียนอุดรก็เข้า50ที่ตัววินค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ของเซียนหนองหานก็เข้าที่ ตัววินค่ะ คุณผู้ชม <coughs> กามาตามเบิงวันนี้เนาะค่ะเนาะว่าแนวทางสิมานสิปังบ่ไปเข้าไปเบิงน้ำกันค่ะ คุณผู้ชม เป็นแนวทางลาวพัฒนาจากการคำนวณล้วนๆนะคะ เอามาฝากคุณผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางค่ะ แนวทางของวันจันทร์นี้ขอให้คุณผู้ชมจง โชคดีทุกคนเด้อค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณค่ะที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์โดยน้ำจิตน้ำใจดีงามเนาะค่ะ จินตนาขอให้มันหมานทุกคนค่ะ ขอเบื้องแนวทางค่ะ คุณผู้ชม ค่ะลาวพัฒนาวันที่ 23 ธันวาคม 2567 ค่ะ คุณผู้ชม รวม 7 เซียนด้วยกันค่ะ ค่ะเริ่มจากแอดจินตนานะคะ คุณผู้ชม จินตนาให้เลข เป็นเลขวิ่งค่ะ คุณผู้ชม เลขวิ่ง 3 ตัวมา 1 ตัวและบางงวดมา 2 ตัวค่ะ คุณผู้ชม งวดนี้ให้วันที่ 23 เนี่ยค่ะ วันจันทร์นะคะ 4 5 6 ค่ะ 4 5 6 ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งมากค่ะ คุณผู้ชม ถ้าไม่ 4 ก็ 5 ถ้าไม่ 5 ก็ 6 จะมา 1 ตัว บางครั้งมา 2 เนาะค่ะ เหมือนงวดที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม วันที่ 18 นะคะ วิ่ง 6 7 8 ค่ะ กับเขา7เนาะค่ะผลออก 741 ค่ะ 37 แล้วก็ 741 เขา7นะคะ แล้วก็งวดวันที่ 16 ค่ะ คุณผู้ชม วันที่ 16 ที่ผ่านมาค่ะ ผลออก 601 ค่ะ เข่า 2 ตัว 601 แล้วก็เข่าทั้ง 0 และ 1 ค่ะ แล้วก็วันที่ 13 ค่ะ คุณผู้ชม ผลออก 498 กะเข่า 8 และ 9 2 ตัวเนาะค่ะเนาะ ของวันที่ 20 อยู่ไสเนาะ วันที่ 20 ก็เข้าค่ะคุณผู้ชม เด่นเดินดีค่ะ วันที่ 20 ค่ะคุณผู้ชม วันที่ 20 เข้า ผลออก 092 เนาะค่ะ เข้า 2 ค่ะคุณผู้ชม เอามาตามต่อค่ะ เด่นเดินดีงวดนี้วันจันทร์จะมาตัวหนึ่งหรือ 2 ตัวค่ะ คุณผู้ชม นี่แอดจินเองค่ะ นะคะ เอาแคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชม เป็นตัววิ่งนะคะ สำหรับผู้ที่ชอบสายวิ่งเนาะค่ะ หรือว่าเอาไปจับประกบคู่กับอันใดก็ได้ค่ะคุณผู้ชม ที่คุณผู้ชมมีอยู่เนาะค่ะเนาะ หรือว่าไปเปรียบเทียบกับใครก็ได้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้กำลังเดินดีค่ะ 4 งวดติดเข้ามาแล้วค่ะคุณผู้ชม งวดนี้งวดที่ 5 เนาะ เอาแคปหน้าจอค่ะ แล้วก็ของแอดจินค่ะ โอ้ย จับขึ้นมาก็ถืกของเจ้าของโลดเนาะ บ่ได้เรียงไว้ ขอโทษค่ะคุณผู้ชม เอาเจ้าของก่อนเลย เอา ไหนๆ ก็เห็นแล้วนะคะ งวดที่ผ่านมาหลุดค่ะคุณผู้ชม 6 กับ 4 ไม่มา งวดนี้ให้ 5 กับ 4 4 มาเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม เป็น 41 40 47 แล้วก็ 46 ให้หลายแน่ค่ะงวดนี้ เพราะว่ามันเหลือเนาะค่ะ สูตรมันยังเหลืออยู่ คิดเสียดายค่ะ ก็คือจับใส่เบิดโลดกระเทือเขาเนาะ เพราะว่าที่ผ่านมาให้หน่อย แต่ว่าจับบ่เบิดค่ะคุณผู้ชม มันยังเหลืออยู่ ก็เลย มันกับบ่เข้าแหมค่ะ มันไปเข้าตัวที่บ่จับใส่เนาะ งวดนี้ เอา มักกะจั่งค่อยจัด ขัดกะผ่านค่ะคุณผู้ชม คันว่ามันหลายกะตัดออกเอาค่ะ บ่มักตัวใดกะเลือกเอาเนาะ ค่ะ วิ่ง 5 และ 4 ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าจินตนาก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือจะหลุดนะคะ บ่รู้ว่าตัวใดสิมา รู้แต่ว่าตัววิ่งมันมาก็ต้องตัวใดตัวหนึ่งนะคะ จับคู่ใส่ 51 54 59 56 ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ หนุ่มภูพานนะคะ หนุ่มภูพานงวดที่ผ่านมาเข้าบ่เนาะ งวดที่ผ่านมาเข้าตัววิ่งค่ะคุณผู้ชม เอ้ย เข้าตัววิ่งกับตัววินนะคะ เข้าตัววิ่งกับตัววิน หนุ่มภูพานให้วิ่ง 2 กับ 1 ค่ะ วิ่ง 2 กับ 1 บนล่าง แล้วก็จับคู่ใส่กับเลขติดค่ะคุณผู้ชม เป็นตัววินนะคะ 4 6 7 8 ค่ะ เป็นตัววิน 4 6 7 8 จับคู่ค่ะ 24 14 62 16 72 17 แล้วก็ 82 18 ค่ะ กัน 74 แล้วก็ 64 รวมทั้งหมด 10 คู่ค่ะ คุณผู้ชม ไปกลับบนล่างค่ะ หนุ่มภูพานแต่ก่อนที่ผ่านมานะคะ แต่ใหม่ๆค่ะ คุณผู้ชม เป็นสูตรที่ว่าเพิ่นอดบ่ได้เนาะค่ะ ที่อยากแบ่งปันคุณผู้ชมค่ะ ของเพิ่นเดินดีนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ปังบนล่างบนล่างมาตลอดเนาะค่ะ เพิ่งมีมาช่วงนี้ล่ะค่ะ คุณผู้ชม เงียบๆจักหน่อยหนึ่งเนาะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ คุณผู้ชม เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เป็นแนวทางเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเฉยๆค่ะ งวดที่ผ่านมาของเพิ่นเข้า 9 กับ 2 วินกัน แล้วก็ตัววินเข้า 5 และ 0 ค่ะ ตัววินเข้า 5 และ 0 ค่ะ แม่นเฮาจับก็จะเป็น 56 58 50 นะคะ 68 60 จังซี้นะคะ คุณผู้ชม หรือไม่ก็ 65 68 เอ้ย 85 กลับจับกันนะคะ ถ้าเพิ่นจับให้แล้วในนี้เนาะค่ะ นอกเหนือจากที่เพิ่นบ่จับให้ค่ะ คุณผู้ชมก็จับเอา อันนี้ก็คือกันค่ะ คุณผู้ชมนะคะ เอาไปต่อค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ หนุ่มภูพาน จินตนาเป็นหวัดค่ะ เสียงซีดๆ น้ำมูกแหน่จักหน่อยค่ะ คุณผู้ชม พ่อเซียนเพ็งค่ะ พ่อเซียนเพ็ง พ่อเซียนเพ็งให้งวดที่ผ่านมาเข้าตัววินเหมือนกันค่ะ คุณผู้ชม คันผู้ใดมีตัววินค่ะ คุณผู้ชม ให้จับตัววิน ตัวที่เพิ่นบ่จับใส่เนาะค่ะ 50 ก็เข้าค่ะ คุณผู้ชม ทั้งเข้าตัววิน ทั้งเข้าตัว 50 นี่แหละค่ะ ชึบ อ่ะ เข้า งวดนี้ค่ะ เพิ่นบอกว่าจับตาดูดีๆ ของพ่อเซียนเพ็งว่าซั่น ที่ตัวเด่นเนี่ยบ่แม่นว่าตัวเพิ่นเน้นค่ะ คุณผู้ชม ตัวเด่นที่อยู่ในสูตรน่ะมันเด่นนะคะ แต่ว่าตัวที่ไม่เด่นเป็นตัวรอง มันส่วนมากไปเข้าตัวรองนะคะ ของพ่อเซียนเพ็งนะคะ วิ่ง 4 กับ 3 ค่ะ แต่ว่าอาจารย์ต้อยบอกว่างวดนี้ 3 ดับเนาะค่ะ แต่ไม่รู้ว่า 3 จะมาไหม ก็บ่แน่เนาะค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นก็มีตัววินมานำ 58 92 จับใส่กันค่ะ คุณผู้ชม อาจจะเป็น 45 48 49 42 หรือ 35 38 39 32 ก็ได้ค่ะ หรือจั่งใดนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าเป็นเพียงแนวทางเนาะ ตัววินแล้วเพิ่นก็จับคู่ให้ค่ะ มีคู่เด่น 34 35 38 คู่รอง 45 48 49 แล้วก็ตัวกันค่ะ มีสามหางด้วยกัน 44 33 42 ค่ะ แล้วก็สามตัวมีสองหางด้วยกันค่ะ 834 แล้วก็ 835 ค่ะ ของพ่อเซียนเพ็ง แคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชม ที่ผ่านมาเข้าตัวจับวินนะคะ ตัวจับวิน วินกันกับตัวประกบคู่กันกับตัววิ่งเนาะค่ะ เข้า 50 ตัววินแล้วยังเพิ่นจับคู่ให้เข้าอีกค่ะคุณผู้ชม ก็คือ 50 เข้าล่างเนาะค่ะ เอา งวดนี้ก็ขอให้เข้าคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ตามไปค่ะคุณผู้ชม จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ พ่อเซียนเพ็งนะคะ มีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันมาให้คุณผู้ชมเป็นแนวทางลาวพัฒนาของวันจันทร์กันค่ะ ต่อไปเป็นของเซียนอ้าย อันนี้มี 7 เซียนนำกันค่ะคุณผู้ชม เซียนอ้ายค่ะ วิ่ง 0 และ 5 ตัววินค่ะคุณผู้ชม 4 6 7 8 ค่ะ แล้วก็ 04 06 07 08 45 65 75 แล้วก็ 85 ค่ะ กัน 68 แล้วก็ 74 ค่ะ แคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชม ไปกลับบนล่างเด้อค่ะ กลับนำค่ะคุณผู้ชม เป็นของเซียนอ้าย จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ผ่านมาค่ะ วิ่ง 9 กับ 7 ตัววิ่งเข้าที่ 9 เพราะผลออก 92 บนเนาะค่ะ แล้วก็ 50 ล่างเข้าตัววินค่ะคุณผู้ชม จับคู่ให้ไม่เข้า แต่ว่าเข้าตัววินที่จับเข้านะคะ คุณผู้ชมจับเองค่ะ เอาค่ะ ไปต่อค่ะคุณผู้ชม ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ เซียนอ้ายนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ ให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์วันที่ 23 ให้ 6 และ 2 ค่ะ 6 บน 2 ล่างเป็นตัววิ่งค่ะ วิ่งบน 6 วิ่ง 2 ล่าง จับคู่ 60 61 แล้วก็ 22 ค่ะ แล้วก็กัน 74 แล้วก็ 20 โอ้ 74 ตรงกันหลายเจ้าอยู่ค่ะคุณผู้ชม ตัว 3 ตัวค่ะคุณผู้ชม มีเน้นให้ 3 คู่แล้วก็กันให้คู่หนึ่งค่ะ ก็คือ 260 261 822 เป็นตัวเน้นนะคะ แล้วก็ตัวกันค่ะคุณผู้ชม กันก็คือ 974 ค่ะ เป็นตัวกันค่ะคุณผู้ชม อันนี้ตัวเน้นเนาะ เอาค่ะ ไปต่อค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ แล้วก็ของปู่โคราชค่ะคุณผู้ชม เป็นคนสุดท้ายนะคะเนาะ ปู่อยู่สุดท้ายคั่นท้ายเลย เพราะว่าปู่ปังมากงวดที่ผ่านมาค่ะ เข้า 92 ค่ะคุณผู้ชม ปู่โคราชค่ะ ปู่ให้มาบนเป็นบนล่างเป็นล่างค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าจับคู่ค่ะ ไม่มี 3 ตัวนะคะ เพิ่นให้มาแต่ 2 ตัว เข้า 92 ค่ะคุณผู้ชม 92 ตรงๆ เลยค่ะ 9 บน 1 ล่างว่าซั่น งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ว่าโตเลขดับ 1 ว่าซั่น ดับ 1 ค่ะคุณผู้ชม 1 กับบ่มาเนาะ ก็เลยมา 9 ค่ะ งวดนี้วิ่ง 4 กับ 5 ค่ะ ก็เน้น 4 บนค่ะคุณผู้ชม จับคู่ค่ะ มี 39 30 31 49 40 41 59 50 51 ค่ะ 50 ตัดออกก็ได้ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่ามันออกไปแล้วเนาะ ค่ะ งวดนี้จินตนาขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะ กับลาวพัฒนาวันที่ 23 วันจันทร์ค่ะ ขอให้หมานให้ปังทุกคนนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับจินตนาค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ